สวัสดีครับ ผมชื่อ ศาสนาจารย์ดรดูนี จันปัญญาครับ เป็นคริสตจักรคริสเตียนสัมพันธ์ทับกุง อำเภอหนองแสง วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมประชุมหนึ่งนำสอง ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ วิธีการและการแนะนำสำหรับการหนึ่งนำสองเพื่อจะนำคนเข้ามาหาพระเจ้า รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมประชุม งานนี้นะครับ ท่านอาจารย์ภาคเนาะมีโอกาสได้มาอบรมพวกเรานะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ผมเชื่อว่า หนึ่งนำสองเนี่ยจะนำเราเข้าไปสู่ กระบวนการที่จะนำพี่น้องเข้ามาหาพระเจ้าอย่างมากมาย พระเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับผู้นำทุกท่านที่มีโอกาสได้อบรมพวกเรา พระเจ้าอวยพรครับ
หนึ่งนำสองมาเด้อพี่น้องให้พ้องเพื่อนในแดนอีสานได้รู้ความจริงและรอดนำกันทั่วแผ่นดินอีสาน หนึ่งนำสองมาเด้อพี่น้องให้พ้องเพื่อนในแดนอีสานได้รู้ความจริงและรอดนำกันทั่วแผ่นดินอีสานทั้งยี่สิบสองล้านคน